ปิดท้าย Sport Today เช้าวันนี้จะพาไปดูสีสันเนื่องในวันคริสต์มาสครับซึ่งในหลายประเทศก็มีการแข่งขันสุดพิเศษแล้วก็เป็นธรรมเนียมที่ปฏิบัติกันมาอย่างยาวนานไปดูกันที่นครเซี่ยงไฮ้ของจีนกันก่อนครับที่นั่นก็มีการแข่งขันสู้หมอนครับ การแข่งขันรายการนี้ก็จัดขึ้นที่เหมา Live House Club ครับในนครเซี่ยงไฮ้โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมกว่า 600 คนเลยทีเดียวครับโดยก็เสียการเข้าร่วมกิจกรรมนี้คนละประมาณ 180 ถึง 380 หยวนครับนี่ก็เป็นการ แข่งขันสู้หมอนกันครับโดยเอาหมอนเนี่ยมาฟาดกันใน เหมา Live House ครับโดยจุดประสงค์ของการจัดกิจกรรมครั้งนี้ก็คือเป็นการปลดปล่อยความอัดอั้นตันใจตลอดปี 2010 ที่ผ่านมาครับซึ่งหลายคนก็บอกว่าเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างจะ ได้รับการปลดปล่อยและก็เรียกเสียงหัวเราะถึงแม้จะเป็นการฟาดฟันกันในการศึกสู้หมอนนั่นเองครับก็เป็นกิจกรรมที่ปลดปล่อยที่นครเซี่ยงไฮ้ครับส่วนที่เยอรมนีครับในส่วนของสมาคมว่ายน้ำเบอร์ลิน Swimming Club นั้นก็จัดกิจกรรม ครั้งสำคัญของพวกเขาต่อเนื่องเป็นปีที่ 30 ครับนั่นก็คือการว่ายน้ำในทะเลสาบน้ำแข็งนั่นเองครับซึ่งปีนี้ก็มีสมาชิกใหม่ครับฮามุดครูซซึ่งอายุเพียงแค่ 12 ปีเท่านั้นมาร่วมท้าความหนาวกับบรรดาคุณปู่ครับซึ่งหลายต่อหลายคนก็เคยเข้าร่วมกิจกรรมนี้มานานมากแล้วครับซึ่งกิจกรรมครั้งนี้ก็จัดขึ้นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 1979 แล้วก็จัดขึ้นต่อเนื่องเรื่อยมาครับซึ่งก็เป็นการแช่น้ำแข็งกับบรรดาคุณปู่ที่พวกเขามองว่าจะช่วยให้เลือดลมไหลเวียนดีและก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไปตลอดปี 2011 เลยทีเดียวครับ ส่วนที่สหรัฐอเมริกาครับก็มีการท้าความเย็นเหมือนกันครับในช่วงเทศกาลคริสต์มาส โดยทางด้านของ ซานต้าครับแล้วก็บรรดากวางเรนเดียร์ซึ่ง เป็นคนเนี่ยครับแต่แต่งชุดเป็นกวางเรนเดียร์ก็มาท้าลมหนาวด้วยการเล่นสกีใน National Harbor ที่แมริแลนด์ครับซึ่งก็จัดต่อเนื่องเป็นปีที่ 25 แล้วเหมือนกันครับบริเวณแม่น้ำ Potomac River ซึ่งก็มีชาวกรุงวอชิงตันก็ได้รับความสนใจหลายพันคนเลยทีเดียวครับซึ่งตัวซานต้าเองนั้นก็ยอมรับว่าแม่น้ำโพโตแมกช่วงนี้หนาวเย็นเหลือเกินครับแต่ว่าเป็นกิจกรรมที่หลีกไม่ได้จัดกันมา 25 ปีแล้วครับสำหรับการเล่นสกีบริเวณแม่น้ำโพโตแมกริเวอร์ครับ ก็เป็นสีสันครับที่มีการแข่งขันแปลกๆในช่วงเทศกาลคริสต์มาสที่ผ่านมาครับทั้งในแถบทวีปเอเชียยุโรปแล้วก็แถบทวีปอเมริกาครับ